ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่พิธีเปิดงานเทศกาลอาหารและสินค้า OTOP จำร้านค้าร้านขายนะครับ ซึ่งเป็น
เต็มตะกร้า เพราะได้เวลาอันแสนอร่อย
และจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนของดีจังหวัดสระบุรี
พันธ์จังหวัดสระบุรี ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรี
จังหวัดสระบุรีทั้งนั้นเลยครับ จะเลือกไปหลาย ๆ ชิ้นแล้วไปจัดเป็นกระเช้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่ายาบุญเรืองยศสิรินะครับท่านพัฒนาการจังหวัดสระบุรี และ ประธานเครือข่ายกลุ่มอาชีพเนี่ยนะครับ รวมเป็น วันที่ 5 ธันวาคมนะครับท่านสามารถมาเดินเลือกชมได้ตลอดระยะทาง 40 กว่าบูธนะครับ ท่านสามารถที่จะเดินแล้วก็มีผ้ามัดย้อมนะครับตักนะฮะจากอำเภอวิหารแดง ต้นไม้ประดับใน
โน่นพี่พัดพี่อะไรวะรออยู่ทางโน้น
เห็นสินค้าของเรานะครับได้มาเห็นผลิตภัณฑ์ OTOP